เรา วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าห้าหก เราได้เดินทางมาถึงเมืองซีอัน เข้ามาเยี่ยมวัด ต้าเอินซื่อ ชือเอินซื่อ แล้วก็ได้เข้ามาถึง ตัวหอที่เป็นที่ระลึกของประวัติของท่านเฉียนจั้ง หรือว่าพระถังซัมจั๋งที่คนไทยเรารู้จักดีในจากเรื่องไซอิ๋วนะ จาก รูปเคารพทั้งหมดแล้วก็เจดีย์สูงมากที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองซีอันเนี่ยนะ สภาพแวดล้อมก็จะเป็น วัดที่สวยสดงดงามคนทั่วไปจะต้องเข้า ด้วยการซื้อตั๋วนะ แต่ว่าเราเป็นพระก็ไม่ต้องนะเขายังให้เกียรติพระอยู่ แล้วก็นี่เป็นหอเกียรติยศที่จะแกะสลักเป็นภาพของพระถังซัมจั๋งในสมัยที่ ตัดสินใจเดินทางไป ประเทศอินเดียแล้วก็กลับมาแปลพระไตรปิฎก ได้สามเล่มใหญ่หรือประมาณนะหรือถึงเรียกเป็นพระถังสามถังสามจั๋งนะ นะ นี่ก็เป็นห้องที่อธิบายรายละเอียดที่ พูดถึง แล้วก็มีผลงานเป็นพระไตรปิฎกที่ ท่านได้ทำไว้ก่อนที่จะมรณภาพไป ก็จะเป็นเรื่องราว แต่เนื่องจากเป็นกระจกสะท้อนแสงทำให้ มองไม่ค่อยเห็นภาพภายในเท่าไหร่ตรงกลางก็จะเป็นพระไตรปิฎก หรือหนังสือที่ท่านอุตส่าห์เดินทางเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปหลายสิบปี ไป หยิบ